สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pimpim ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะนะกับหัวข้อถามตัวตนที่สูงกว่าชีวิตนี้เธอเกิดมาเพื่ออะไรนะ คุณเกิดมาเพื่อจะมาทำอะไรมาเป็นใครมาสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะนะกับคำถามนี้เป็นคำถามสนุกๆนะคะแต่ว่าอาจจะดึงดูด ใครหลายคนเข้ามาดูนะคะที่มีคำถามอยู่ลึกๆในใจอะไรประมาณนี้นะคะโดยที่วันนี้ pimpim จะใช้ไพ่ใน2สำรับนะคะ ทารอตแล้วก็ Astrology Oracle นะคะใช้รวมกันเนาะ ก่อนอื่น pimpim ขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะที่มีแรงดึงดูดนะคะเข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะนะว่าตัวตนของเพื่อนๆเนี่ยมีพลังงานแบบไหนพื้นดวงพื้น พลังงานเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะคะนะ ขอขยายนะคะ Astrology ขยายเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ผู้ปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนๆนะคะขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะนะ ขอขยาย ยูเรนัสนะคะขอขยายยูเรนัส คุณผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะในเรื่องของกายในเรื่องของความมั่นคงนะคะในเรื่องของความมั่นคงซึ่งทำให้ตัวเองเนี่ย เกิดความ ช็อก กับเหตุการณ์นี้นะคะไม่คาดฝันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นเป็นในเรื่องของ การเงินเนาะการเงินความมั่นคงอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันเป็นวันที่คุณตัดสินใจชัดเจนนะคะว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนอะไรประมาณนั้นนะ จากเหตุการณ์นี้คุณเข้ามาอยู่ในจุดที่คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรอะไรประมาณนี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะเหมือนคุณมี passion กับเรื่องนี้มานานแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะคุณหลงใหลกับเรื่องนี้มานานเลยประมาณนี้อาจจะไม่ใช่ การเงินก็ได้อาจจะไม่ใช่ด้านกายภาพก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่คุณหลงใหลนะคะนะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะคะในเชิงของ อารมณ์ความรู้สึกมุมมองอะไรประมาณนี้เปลี่ยนแปลงในระดับมุมมองความรู้สึกด้วยความรู้สึกนะคะ ทีนี้ pimpim มองว่าคุณน่ะได้รับชัยชนะนะคะได้รับชัยชนะคือแบบเหมือนคุณไฟกับเรื่องที่คุณอยากจะทำเนี่ย มานานแล้วล่ะ <coughs> นะคะ ทีนี้พอมันเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะคุณก็เลยชัดเจนเลยตัดสินใจเลยประมาณเนี้ย นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณ มีคุณค่าเกิดคุณค่าในตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ต่อสู้กับเรื่องนี้มานานอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่ทำให้คุณมีคุณค่าไม่ใช่แต่เรื่องเงินเรื่องกายภาพอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆมันจะเป็นในเรื่องของเราทำอะไรให้กับใครแล้วเขา ได้รับคุณค่าจากสิ่งที่เราทำให้อะไรประมาณเนี้ยงานของคนที่ผ่าน เหตุการณ์อะไรบางอย่างมา เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับการเงินความมั่นคง อะไรที่จับต้องได้ นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้คุณ เปลี่ยนแปลงตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองหลงไหล สิ่งที่ตัวเอง เห็นคุณค่า ว่าเราทำลงไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ เราได้รับเงินเราได้รับกายภาพอย่างเดียวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทางกายภาพอย่างเดียวเลยประมาณเนี้ยนะ ก็เกิดการไฟกันมาพอสมควรอะไรประมาณนี้ ทำให้คุณได้รับชัยชนะนะคะนะแต่การได้รับชัยชนะนั้นมันไม่ใช่ว่า มันจะไม่ได้เกิดการสูญเสียมันก็เกิดการสูญเสียอะไรบางอย่างแหละอย่างน้อยๆคือเวลาอะไรประมาณนี้เนาะในเวลาเราสูญเสียไปในการไฟกันแต่ก็คือได้บ้านหลังที่สองเนาะมันก็คือ สิ่งที่คุณ ไฟสิ่งที่คุณต่อสู้มาเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่านึกออกไหมคะมันไม่ได้สูญเปล่า มันทำให้ คุณแล้วก็สังคมเนี่ยได้รับคุณค่านั้นเลยประมาณเนี้ยอันนี้คือพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ เป็นคนที่เกิดวันอังคารได้นะคะผู้ที่มีธาตุดินได้นะคะพฤษภกันมังกร นะคะหรือธาตุไฟก็ได้เนาะ เมษสิงห์ธนูเลยประมาณเนี้ย นะคะนะโอเคถ้าตรงก็ไปต่อถ้าไม่ตรงยังไงก็ดูสนุกสนุกไปนะคะ กับคำถาม ชีวิตนี้ เธอเกิดมาเพื่ออะไร มาสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้อะไรประมาณนั้น มาเกิดมาทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดมาดูคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่กับคำถาม ชีวิตนี้เธอเกิดมาเพื่ออะไรเนาะ นะคะ ดูสนุกสนุกเป็น random นะคะนะ เกิดมาเพื่อเป็นใคร เกิดมาเพื่อทำอะไร มาสร้างอะไรให้มาสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะนะเดี๋ยวพี่พิมพ์ขอนะคะถาม ก็คือเปิดไพ่ถามตัวตนที่สูงกว่าของพวกเราและ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราให้ความเคารพนับถือนะคะนะ เหมือนกำลังมุ่งมั่นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ สิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ ซึ่งมันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณทำในตอนนี้ในสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้มันคือโชคชะตาเนาะความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เจ็ดถ้วย ราชาถือดาบ <coughs> หกถ้วย ราชินีถือดาบนะคะ ราชาออกมาสองเลย ก็อัศวินถือดาบ สี่ เหรียญ The High Priestess ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะที่คุณ เพียรทำในตอนเนี้ย ที่คุณทำในตอนเนี้ย คุณเป็นในตอนเนี้ย คุณพากเพียร ทำ อดทนทำสม่ำเสมออะไรประมาณนี้ที่คุณชอบที่คุณทำการที่เราทำอะไรที่แบบทำได้ทุกวันแบบสม่ำเสมอเนี่ยมันจะส่วนมากแล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารักนึกออกไหมคะ ถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารักอ่ะมันก็คือโชคชะตาของเรานั่นแหละนะคะ คุณมาถูกทางนะคะ มันคือโชคชะตาของคุณที่คุณเฝ้าทำเฝ้าเพียรพยายามอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันเป็นของเก่าของคุณเนาะเป็นของเก่าของที่คุณ คำว่าของเก่าเนี่ยหมายถึงว่าเหมือนเป็นพรสวรรค์นึกออกไหมคะหมายเป็นพรสวรรค์ ถ้าให้ลึกไปกว่านั้นก็คือหมายถึง สิ่งที่ติดตัวคุณมาจากอดีตชาตินะเพื่อนๆถ้าจะให้ลึกไปกว่านั้นนะ คือสิ่งที่ติดตัวมาจากอดีตชาติเนี่ยถ้าเรามาทำในชาตินี้นะคะ ส่วนมากแล้วมันจะไปได้เร็ว เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราเคยชอบมาก่อนเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบมาอะไรประมาณเนี้ยมันจะทำให้เราขยายได้เร็วไปได้เร็ว อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบ มีสิ่งให้ต้องเลือกหลายทาง เลือกในงานที่สมมุติเนาะถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ย อาจจะเป็นเลือกในงานที่แบบมันทำเงินให้เราได้เยอะ มันทำเงินให้เราได้เยอะ อยู่ในตำแหน่งสูงๆแต่เราไม่มีเวลาให้ครอบครัวอะไรประมาณนั้นอะดูแล้วแบบเหมือนไม่มีความสุขไม่มี อิสระอะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะผ่านตรงนั้นมานะคะ แต่พอคุณมาเจอบางอย่างที่ทำให้คุณแบบเกิดความหลงใหลเนาะในตอนเนี้ย มันทำให้คุณแบบ คุณกล้าตัดสินใจเลือกนะคะกล้าทำกล้าเป็นตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะนะในบางครั้งเนี่ยซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ ต้องชัดเจนเนาะต้องชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง บางครั้งเราอาจจะแบบเหมือนแบบเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่ เขาแบบ อาจจะไม่ได้ยอมรับในการ ใน มุมมองของเราอะไรประมาณนี้เรามีมุมมองที่แปลกแตกต่างอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณจะต้องชัดเจนกับ มุมมองของตัวเองเพราะว่า ถ้าเราชัดเจนกับมุมมองของตัวเองเนี่ยเราจะเห็นเป้าหมาย ได้ชัดกับเพื่อนๆ นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยต้องการทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย ให้ชัดเจนเนาะให้ชัดเจนกับเป้าหมายให้ชัดเจน กับมุมมองของตัวเองอะ ถึงมันจะแตกต่างจากคนรอบข้างจากเพื่อนจากครอบครัวอะไรประมาณนี้แต่ว่า ถ้าเราไป ยึดเอามุมมองของคนอื่นมาเป็นมุมมองของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะเราจะไปผิดทางนะคะเราก็จะแบบทำเหมือนที่คนอื่นเขาอยากให้ทำอะทำ กับบางสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาบอกว่ามันถูกต้องมันใช่อะไรประมาณเนี้ยแต่พอทำไปสักพักนะคุณจะรู้สึกมันไม่อินน่ะ คุณจะรู้สึกมันไม่ได้เป็นอิสระกับตัวเองนะคะนะ แต่อะไรก็ตามที่คุณทำวันนี้คุณตัดสินใจวันเนี้ย มันคือเส้นทางของคุณมันคือโชคชะตาของคุณ นะคะมันคือของเก่าของคุณที่คุณนำติดตัวมาจากอดีตชาติค่ะเพื่อนๆมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเกิดความหลงไหล นึกออกไหมคะเกิดความหลงไหลเดี๋ยวพี่พิมพ์ขอขยาย8 เหรียญเนาะว่าอะไรที่คุณกำลังหลงไหลในตอนนี้นะคะ หลงไหลมากค่ะตอนเนี้ยนะคะ แต่คุณอาจจะยังแบบเหมือนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นไม่เห็นด้วยกับเรานะอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณจะต้องชัดเจนนะคะชัดเจนกับตัวเองโอเคดินสตาร์ออกมา มี passion มากค่ะเพื่อนๆนะคะมี passion มี power กับสิ่งนี้มาก นะคะนะ power มีความสุขอ่ะคุณมีความสุขนะคะเวลาได้ทำแล้วมี power มากซึ่งพี่พิมพ์มองว่าน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับภายในหมายถึงว่าอารมณ์ความรู้สึกเนาะจิตวิญญาณในประมาณนั้นนะคะนะ คุณกลับเข้าสู่ ความเป็นตัวตนกลับเข้าสู่แก่นแท้ของตัวเองอะค่ะเพื่อนๆนะคะ กลับเข้าสู่บ้านที่คุณจากมาอะไรประมาณเนี้ย ต้นกำเนิดที่คุณจากมาอะไรประมาณเนี้ย นะคะ คือเราเป็น ดวงจิตเนาะเพื่อนๆเราเป็นดวงจิตบางทีเราถูกกายภาพนะ ครอบงำเอาไว้จนเราไม่รู้ว่าเราจริงๆแล้วเราคือดวงจิตเราคือความว่างเปล่าเพื่อนๆนะคะนะ ซึ่งดวงจิตเนี่ย เขาลงมาบนโลกใบนี้เขาไม่ได้มาหาความสุขทางกายภาพนะคะเขาไม่ได้มาหา ฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่มีรถคันสวยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะคะซึ่งดวงจิตเข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกค่ะเพื่อนๆค่ะ ดวงจิตทุกดวงเนี่ยเขาลงมาเกิดเพื่อ มาหาประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกมาเพื่อเติบโตในเรื่องของพลังงาน เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอขยาย ราชินีถือดาบ ชีวิตนี้เธอเกิดมาเพื่ออะไร ก็น่าจะชัดแล้วนะคะ <laughs> มาเพื่อเติบโตในด้านจิตวิญญาณ <laughs> นะคะนะบ้านหลังที่ 12 แล้วก็ ไพ่สรุปคือ The High Priestess เนาะไพ่สรุปนะคะนะ เติบโตในด้านจิตวิญญาณ เดี๋ยวพี่พิมขอดูตรงนี้ก่อน คือพยายาม balance พยายาม balance เหตุผล นะคะเหตุผลและความรู้สึกของตัวเอง นะคะ ราศีตุลความ balance นะคะ บางที คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ประมาณว่า ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ เพราะ อย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เพราะมันเป็นอย่างนี้ฉันต้องทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราทำไปเพราะ เหตุผลมากมายหลายอย่างจากโลกทางกายภาพ ฉันจะต้องมีโน่นมีนี่มีนั่นอะไรประมาณเนี้ยแต่บางที เราไม่ได้ มามองถึงความ ถึงอารมณ์ภายในความรู้สึกของเราตอนเนี้ยบางทีเราเหนื่อยเหนื่อยเนาะแต่ว่าก็ต้องทนแต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่าเราอยากได้อะไรประมาณเนี้ย คุณจะต้อง balance ตรงนั้นด้วย ทางกายภาพอารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ซึ่ง3สิ่งเนี่ยเขาจะไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปโดยทิ้งอารมณ์ความรู้สึกโดยทิ้งจิตวิญญาณของตัวเองไว้ข้างหลังเนี่ยพอคุณเติบโตในกายภาพมาก แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณขาดอะไรบางอย่าง นะคะดังนั้นพยายาม balance พวกนี้ให้เข้าไปพร้อมๆกันค่ะเนาะ อย่างเช่น งาน อาจจะมี2งานให้คุณเลือกงานนี้ ทำรายได้ดีแหละแต่ไม่มีเวลาให้ครอบครัวไม่มีเวลาให้กับความอบอุ่น ความสบายใจอะไรประมาณเนี้ย กับอีกงานนึงถึงรายได้เขาจะแบบ ไม่ได้มากมายแต่มันก็อาจจะจุนเจือเราได้ ในระดับหนึ่งแต่เราก็มีเวลา ให้กับครอบครัวมีเวลาเที่ยวมีเวลาพักผ่อนนะคะ ซึ่ง อารมณ์ความรู้สึกนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะเขาเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อระหว่างจิตวิญญาณกับกายภาพ ถ้าเรามีการสมดุลเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ยกระดับอารมณ์ความรู้สึกของพวกเราเนี่ย ขึ้นได้เนี่ยจิตวิญญาณเขาก็จะตาม ขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะสร้างโลกภายนอกนะเพื่อนๆนะคะ จิตวิญญาณเนี่ยเป็นตัวที่สร้างโลกกายภาพค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานเพื่อนๆจิตวิญญาณคือพลังงานเนาะ คุณจะเป็นคนเนี้ยคุณเกิดมาเพื่อ มาตื่นรู้มาเข้าใจในเรื่องของ จิตวิญญาณ ซึ่งถ้าคุณเติบโตถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วเนี่ย เรื่องกายภาพทั้งหลายทั้งปวงน่ะ คุณจะเข้าใจโดยอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆคุณจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณ ทำมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันคือความว่างเปล่า นึกออกไหมคะมันคือชั่วคราวเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะแบบไปกับเราได้อ่ะ ถ้าเราตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยคุณจะรู้ว่า สิ่งที่คุณมีจริงๆอ่ะ สิ่งที่คุณมีจริงๆอ่ะ คือเวลาณปัจจุบันเวลา ที่คุณจะมอบความสุขให้ณปัจจุบันถ้าคุณบอกว่า ฉัน จะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อฉัน สร้างบ้านเสร็จละฉันจะมีความสุข ฉันจะปล่อยวางได้ฉันจะมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆมาผิดทางค่ะเพื่อนๆ การที่คุณมีบ้าน สร้างบ้านให้เสร็จกับความสุขมันคนละเรื่องกันถ้าคุณอยากจะมีความสุขคุณตัดสินใจมีความสุขตอนนี้เลยค่ะ นะคะนั่นแหละคือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ส่วนบ้านน่ะ คุณไม่ใช่ว่า คุณปล่อยวางนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าคุณปล่อย โอเคจะมีความสุขตอนนี้แหละบ้านน่ะ ไม่เป็นไรไม่เอาอะไรประมาณนี้คือไม่ใช่นะครับถ้าคุณตื่นรู้เนี่ยคุณจะรู้ค่ะว่า ตอนเนี้ย คุณควรทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย มีเป้าหมายได้แต่ให้มีความสุขณปัจจุบันให้โฟกัสณปัจจุบันเป้าหมายที่คุณจะเดินไปเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแต่คุณอยู่ตรงเนี้ยคุณจะต้องเอาจิตคุณมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเป้าหมายคุณปล่อยทิ้งนะคะเพื่อนๆ คุณรู้ค่ะว่าคุณจะไปยังไง แต่คุณจะต้องเริ่มต้นจาก ปัจจุบันก่อนอะไรประมาณเนี้ยนี่คือการตื่นรู้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะคุณมาเพื่อตื่นรู้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยว pimpim ขอดู ซึ่งคุณอาจจะยังยึดติดอะไรบางอย่างอยู่กับเพื่อนๆนะคะอาจจะยังยึดติดอะไรบางอย่างในความคิด ความรู้สึกของคุณ นะคะ pimpim ขอขยายนะคะ แล้วจะ ยังไงกับ ไอ้ความยึดติดตรงนี้คืออะไรยังไงยึดติดอะไร โอเคค่ะคุณกำลังยึดติดกับ ไอ้ความรู้ที่คุณได้รับมาโดยตลอดนะเพื่อนๆไอ้ความคุณกำลังยึดติดกับความรู้เดิมๆกับมุมมองเดิมๆของคุณอยู่ ว่ามันจะไปได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยไอ้สิ่งที่เราทำในตอนนี้ดูเหมือนมันจับต้องไม่ได้ดูเหมือนแบบ ไม่มีเหตุมีผลอะไรประมาณเนี้ยคุณกำลังยึดติดในตรงนั้นการเติบโตในด้านของจิตวิญญาณเนี่ย ถ้าเราตั้งคำถาม แล้วหาคำตอบจากเหตุผลทางกายภาพเนี่ย คุณจะไม่เจอกับเพื่อนๆนะคะ คุณจะไม่เจอนะคะ เหตุผลทางกายภาพกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้เลยประมาณนี้ เพราะว่าบางทีโลกทางกายภาพของเราสร้างเหตุผลขึ้นมาแบบจากความเป็นกายภาพนะคะ อย่างเช่น1บวก1นี่ได้2นะอะไรประมาณนี้คือเราตั้งเหตุตั้งผลขึ้นมาเองนึกออกไหมคะ แต่ว่าในด้านของจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นแก่นแท้มันเป็นเรียวจริงๆอะค่ะเพื่อนๆคือไม่มีใครตั้งไม่มีคนใดคนหนึ่งตั้งขึ้นมานึกออกไหมคะแต่มันเป็นเหตุและผลของธรรมชาติจริงๆอะค่ะอย่างเช่นดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยมีขึ้นมีลงมีพลังงานความร้อนอะไรประมาณเนี้ยมันก็คือเป็นเหตุและผลของธรรมชาติของเขาจริงๆเลยประมาณเนี้ยคุณกำลังยึดติดเนาะบางทีคุณกำลังยึดติดกับเหตุผลบางอย่างกับความรู้บางอย่างทางกายภาพที่คุณเคยได้เรียนรู้ได้รับรู้มาก่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วให้ทำยังไงแล้วให้ทำยังไงเปิดใจเรียนรู้นะคะเปิดใจเรียนรู้เปิดมุมมองเปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างไกลค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าโลกของจิตวิญญาณเนี่ยหรือจักรวาลเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งเดียวกันเนาะเขาไม่มีขอบเขตนะเพื่อนๆเขาไม่มีขอบเขตเขาไม่ได้ฟิกเหมือนอย่างเช่น1บวก1ต้องได้2นะอะไรประมาณเนี้ยเขาไม่ได้ฟิกนะคะนะอย่างเช่นไพ่ใบนี้บอกว่า1แต่จักรวาลเนี่ยมันไม่ใช่1นะคะมันจะแบบไม่มีขอบเขตน่ะนะคะเขาพยายามจะบอกตรงนั้นอย่า fix idea อย่า fix มุมมองเปิดใจเปิดมุมมองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆวิสัยทัศน์ใหม่ๆอะไรประมาณนั้นนะคะคุณต้องเปิดใจนะคะเปลี่ยนมุมมองอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะนะคะสิ่งที่สำคัญนั่นแหละเปิดมุมมองนะคะเปิดมุมมองเปิด ใจเรียนรู้ นะคะ สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินเราก็ลองฟังซิ ถ้ามันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนไม่ได้ทำให้เราแบบไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเนาะไม่ได้ทำให้เราแบบเกิด ความเสียหายอะไรประมาณนี้ลองเปิดใจเรียนรู้นะคะนะ เปิดใจเรียนรู้เพราะว่าคุณมาเพื่อเติบโตในด้านของจิตวิญญาณนะเพื่อนๆเนาะ The High Priestess นะคะนั้นแล้วก็บ้านหลังที่12เนี่ย นะคะนะ ลองเปิดดูนะคะเปิดใจดูเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้ นะคะเพราะสิ่งที่คุณทำในตอนนี้คุณจะอาจจะแบบถามตัวเองว่าเอ๊ะฉันจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่มันคือแบบโชคชะตาของคุณนะคะเพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันหลงไหลจริงๆเลยฉันชอบจริงๆเลยอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะมันทำให้คุณมีอิสระทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองทำให้คุณแบบ เป็นผู้นำของตัวเองอะนะคะมีอิสระที่จะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจอะไรประมาณเนี้ย มันก็คือเส้นทางของคุณนะคะนะแต่ถ้าคุณทำมาลงไปแล้วเดี๋ยวคนนี้เขาจะคิดกับเรายังไงเขาจะ อะไรยังไงอะไรประมาณนี้รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะนั้นมันไม่ใช่ทางของคุณนะคะไม่ใช่ทางของเรานะคะนะ นั่นแหละ ไพ่ของพี่พิมพ์ก็นะกระจัดกระจายประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโดยสรุปก็คือคุณเกิดมานะ มาชาตินี้เพื่อมาพัฒนาในด้าน จิตวิญญาณให้สูงขึ้นเริ่มจากการเปลี่ยน วิสัยทัศน์เนาะเริ่มจากการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นะคะนะ balance ความเป็นเหตุและผลในโลกของกายภาพ เปิดใจนะคือบางทีคือโลกของกายภาพเนี่ยไม่สามารถอธิบายในเรื่องของจิตวิญญาณได้นอกจากฟิสิกส์ควอนตัมนะคะฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยจะสามารถ อธิบายในเรื่องของจิตวิญญาณได้ในระดับหนึ่งนะคะนะ ลองศึกษาดู โอเคเนาะพี่ก็พิมพ์ก็ไปถึงไอ้ฟิสิกส์ควอนตัมเพื่อนๆจะงงกันไหมเนี่ยคงไม่น่าจะงงนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะยุคนี้โอเคเนาะยุคนี้เป็นยุคของ พลูโตใน อควาเรียสนึกออกไหมคะพลูโตในราศีกุมนะคะ พลูโตในราศีกุมเนี่ยเขาจะ เป็นการ transform สิ่งเก่าๆอ่ะสิ่งเดิมๆสิ่งที่เราเคยแบบแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ในราศีมกรเนาะราศีมกรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์เป็นอะไรที่เป็นกฎระเบียบเป็นข้อจำกัดอะไรประมาณเนี้ยแต่พอมาอยู่ในอควาเรียสเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ ไม่มีขอบเขตกับเพื่อนๆ <laughs> นะไม่มีขอบเขตที่เรายึดกันมาเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้ละมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเขามาเปลี่ยนแปลงในเรื่องพวกนี้เนี่ยในเรื่องของแบบ ความเชื่อแบบไม่มีขอบเขตนะเพื่อนๆแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะในความเชื่อแบบไม่มีขอบเขตอะไรประมาณนี้เราก็ต้องแบบศึกษา หาข้อเท็จจริงบ้างอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเราจะ เชื่อไปซะทุกอย่างที่เป็นข้อมูลเนาะเข้ามาหาเราเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของข้อมูลแบบเยอะเนาะข้อมูลเยอะไม่รู้อะไร จริงอะไรเรียวอะไรแบบอะไรประมาณนี้ก็ต้อง เลือกนะคะต้องเลือก เสพข้อมูลเนาะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอเคเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ